นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรม ได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดย พระบารมี30 ทัศเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว ณ บัดนี้ จะได้นำ ศาสนธรรมคำสอนขององค์พระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่หาฟังได้แสนยาก ในวัฏสงสารและเป็นที่พึ่ง แท้จริง ของสัตว์โลกผู้มีปัญญาทั้งหลาย อัน การฟังธรรมก็จะเป็นเหตุ ให้ได้ธรรมสมบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือ การตรัสรู้อริยสัจสี่ จะมีได้สำหรับผู้เป็นสาวกก็โดยการฟังธรรมเท่านั้น ในวันนี้จะได้นำ สังยุตตนิกายสคาถวรรค ว่าด้วยปัญหาของ เทวดาทั้งหลาย ซึ่งการ ถามตอบธรรมะ หรือธรรมสากัจฉา เป็น เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง ในการดำรงไว้ซึ่งพุทธศาสนา และเป็นเหตุปัจจัยสำคัญ ในการปฏิบัติสมถวิปัสสนา บางทีก็ เป็นเหตุโดยตรงที่จะทำให้ บรรลุมรรคผลนิพพานเลย ในมิตตสูตรว่าด้วยผู้ที่เป็นมิตร เทวดาได้มาทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อะไรหนอเป็นมิตรของคนเดินทาง พวกเราก็เดินทางกันทุกวันตั้งแต่เกิด เดินไปไหนก็เดินไปสู่ความแก่ความตาย จะรู้หรือไม่รู้ก็ต้องเดิน หายใจเข้า ก็เดินหายใจออกก็เดินหลับก็เดินตื่นก็เดิน คือไปเรื่อยชีวิตมันหมดไปเรื่อย แต่ว่าอะไรเป็นมิตรของคนเดินทาง มิตรที่ดีนะไม่ใช่มิตรที่เลวร้าย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบคาถา สำหรับเฉพาะ คาถาของเทวดาองค์นี้ว่า พวกหมู่เกวียนเป็นมิตรของคนเดินทาง อันนี้ก็ หมายถึงการเดินทางธรรมดา เดินทางด้วยเท้าเดินทางด้วย หมู่เกวียนเดินทางด้วยรถ พุทธเจ้าก็เลยตรัสว่าพวกหมู่เกวียน ได้แก่คนเดินทางร่วมกันคือคนเดินทางด้วยเท้าหรือว่าคนเดินทางด้วยเกวียน ที่เรียกว่าเป็นมิตร เพราะว่าเมื่อเกิดมีโรค ก็จะช่วยนำไปสู่แดนปลอดภัยด้วยแคร่ หรือด้วยยานอย่างอื่นๆอันนี้พูดถึงว่าเป็นมิตรเพื่อเกื้อกูลกัน มิตรก็มี4อย่างมิตรที่ดีมีมิตร มี อุปการะมากอุปการะก่อนเช่นพ่อแม่เนี่ยเกื้อกูลเราก่อน หรือมิตรแนะนำประโยชน์ อะไรที่เป็นประโยชน์เขาจะแนะนำเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แนะนำประโยชน์ชาตินี้ชาติหน้าจนถึงปรมัตถประโยชน์ หรือว่ามิตรมีความรักใคร่ หรือว่ามิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ เมื่อเรามีความทุกข์คือป่วยเป็นโรค ไปกับ พวก หมู่เกวียนเนี่ยเขาก็จะได้ช่วยเราได้นะ แต่ว่าถ้าเรา อยู่เฉยๆเนี่ย เราควรจะมีมิตรเช่นกันนะเพราะเรากำลังเดินทางไป สู่ความตายไปสู่ชาติต่อๆไป ชาติหน้านั่นเอง ควรที่จะมี อะไรเป็นมิตร หรือควรที่จะมีบุคคลเช่นใดเป็นมิตร ก็ขอแนะนำว่า ควรจะมีพระ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลายพระอริยบุคคล ทั้งหลายเป็นมิตร จริงๆพระพุทธเจ้านั่นแหละเป็นยอดกัลยาณมิตร ที่เราควร สมาคมเดินทางไปกับพระองค์นั่นเองคือ ฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็เห็นจริงตาม คิดตาม จำไปตามระลึกไปตามอย่างนั้นนั่นแหละ เราจะได้ มิตรที่ <coughs> ร่วมไปกับการท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารที่ดีที่สุด หรือว่า ศรัทธาเป็นมิตร หรือว่าเป็นเพื่อนของคนทั้งหลายพระพุทธเจ้าตรัสเพราะว่า เป็นเพื่อนที่จะพาไปสู่สวรรค์และนิพพาน ศรัทธา จะนำมาซึ่ง อริยทรัพย์อื่นๆคือศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจักขปัญญา หรือนำมาซึ่ง กุศลธรรมทั้งหลาย มีกุศลกรรมบท10บุญกิริยาวัตถุ10อริยทรัพย์7บารมี10โพธิปักขิยธรรม37อุดมมงคล38นี่ศรัทธาเขานำมาให้ได้ เพราะนั้นเรารู้จักศรัทธาหรือยัง ถ้า ยัง ก็คงจะคบกับเขาไม่ได้นะ แล้วก็ต้องรู้เหตุที่จะได้ศรัทธานะ การฟังธรรมนี่แหละเป็นเหตุหนึ่งที่จะได้ศรัทธา หรือว่าการได้ รู้ ความจริง อะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น ความจริงอยู่ในชีวิต สม่ำเสมอก็จะ เป็นเหตุให้ได้ศรัทธา เหมือนกัน ศรัทธาในความจริงนะเรื่องสำคัญอยู่ตรงนั้นอย่าไปศรัทธาในเรื่อง สมมุติโกหก ไม่จริง มันไม่ใช่เรียกว่าศรัทธาหรอกอันนั้นมันเป็น โลภะหรืออวิชชา ไม่สามารถจะ ให้ประโยชน์สุขเกื้อกูลอะไรแก่ใครได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนเดินทางของเรา ก็น่าจะเป็น ศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยศรัทธาในกรรม ในผลของกรรม ศรัทธา ในบุญกิริยาวัตถุ10หรือศรัทธาในความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์หรือคาถาใดคาถาหนึ่ง นำมาเป็นเพื่อนเดินทางเดินทางไปไหน ก็ไปสู่พระนิพพานนะ ต่อไปเทวดาถามว่าอะไรหนอเป็นมิตรในเรือนของตน ทุกคนก็จะไม่ปฏิเสธหรอกว่ามีบ้านมีเรือนเป็นของตนอยู่หรือไม่ก็พยายามหาอยู่ แต่ว่า ในบ้านของเรานะมันมีมิตรหรือเปล่า อะไรล่ะจะเป็นมิตรพุทธเจ้า กล่าวว่ามารดาเป็นมิตรในเรือนของตน นี่สำคัญมากๆเลย ทำไมมารดาเป็นมิตรในเรือนของตน อธิบายว่าเมื่อโรค อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแล้วในบ้านตน ชนทั้งหลายมีบุตรและภรรยาเป็นต้นย่อมรังเกียจ โยมเกิดเป็น โรคโควิด ขึ้นมาแล้วที่นี่แหละภรรยาก็ชักจะไม่อยาก มาอยู่ใกล้ๆหรือว่า บุตรญาติทั้งหลายเพื่อนฝูงไม่อยากอยู่ใกล้แล้ว เขาย่อมรังเกียจว่าจะเอาโรคไปติดเขา แต่มารดา ย่อมเห็นสิ่งไม่สะอาดของลูกนี่แหละเป็นดุจท่อนจันทร์ มารดากลับไม่ได้เห็นอย่างนั้น แม้จะลูก จะป่วยหนักเป็นโรค มารดาก็ยังรักอยู่ มีความเป็นมิตรแท้จริง เพราะฉะนั้นมารดานั้นจึงชื่อว่าเป็นมิตรในเรือนของตน คนอื่น ไม่อาจจะรัก ตัวเราได้เท่ากับมารดาของเรา เฉพาะปุถุชนทั่วไปนะ รักที่ยิ่งใหญ่ เสมอ ด้วยมารดาเนี่ยหายาก แต่มีบุคคลที่รักเราจริงยิ่งกว่ามารดาบิดาของเรา ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะท่านได้บำเพ็ญบารมี เพื่อเกื้อกูลให้ ชีวิตแก่เราใหม่ ให้เราได้เป็นบุตรของพระองค์ ได้รับอริยทรัพย์ของพระองค์พ้นทุกข์ในวัฏสงสารไป พระองค์ก็เป็นดุจบิดา ที่ให้มรดก ธรรมอันสูงสุด แก่ผู้ที่ เข้าไป ฟังธรรมของพระองค์ ต่อไปเทวดาถามว่า อะไรเป็นมิตรของคนมีธุระเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าสหายเป็นมิตรของคนมีธุระเกิดขึ้น เรามีกิจการงานอะไรที่ต้องการคนช่วยเหลือเนี่ย เขาเรียกว่า ธุระ ก็ต้องมีคนมาช่วย ทำคนเดียวมันไม่ไหวมันสำเร็จยากหรือว่า <coughs> สำเร็จไม่ได้เพราะฉะนั้นสหายเป็นมิตรของผู้มีธุระเกิดขึ้นอธิบายว่า บุคคลใดย่อมนำกิจนั้นไปทำให้สำเร็จบุคคลนั้นชื่อว่าสหาย ชื่อว่ามิตรเพราะร่วมกันทำกิจให้สำเร็จ แต่ว่าชนทั้งหลายผู้เป็นสหายในการดื่มน้ำเมามีสุราเป็นต้นไม่ชื่อว่าเป็นมิตร ต้อง <coughs> พูดถึงว่ากิจธุระที่เป็นประโยชน์ เกื้อกูลนะ เช่นเป็นต้นว่า <coughs> เราจะต้อง ไป สร้างบ้านสหายก็มาช่วยกันสร้าง อันนี้ชื่อว่าสหายเป็นมิตรของผู้มีธุระเกิดขึ้น หรือว่าเราบ้านเราถูกไฟไหม้ ทรัพย์สมบัติไม่มีสหายก็บอกมาอยู่บ้านเรา บริโภคใช้สอยทรัพย์ ของเราเองเถิด อันนี้ก็ ชื่อว่าสหาย เป็นมิตรของผู้มีธุระเกิดขึ้น ถ้าสหายที่ไปชวนกัน ไป ประกอบอบายมุข เป็นนักเลงเหล้า นักเลงหญิง นักเลงเล่นการพนัน นักเลงเที่ยวกลางคืนเป็นต้นอันนั้นไม่ชื่อว่ามิตรนะ ต้องแยกให้ออกมิตรนี่หมายถึงผู้ นำประโยชน์สุขเกื้อกูลมา ให้แก่เราด้วยการทำบุญกุศลนะไม่ใช่ด้วยการ ทำบาปกรรมต่างๆอันนั้นไม่ใช่มิตรอันนั้นชื่อว่าโจร หรือว่าชื่อว่า เป็นปาปมิตรมิตรชั่วช้า ควรทำบุญและอธิษฐานว่าเกิดในชาติภพใดจนถึงพระนิพพานอย่าได้เจอ อยู่ใกล้ กับ คนมิจฉาทิฏฐิคนพาลคนทุศีล คน เป็นปาปมิตร ในทุกชาติทุกภพขอให้บุคคลเหล่านี้เมื่อได้มาพบเห็นเราอยู่ใกล้เราได้ยินเสียงเรารีบหนีไปเลยปาปมิตร ก็มีอยู่4จำพวก มิตรปอกลอก อย่างที่หนึ่ง มิตร หัวประจบ มิตรดีแต่พูดมิตรชักชวนในทางชิบหาย นี่เป็นเรื่องที่เรา จะต้องรู้ให้ได้และต้องทำบุญอธิษฐานเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของที่สุด ท่านทั้งหลาย จะเดือดร้อนเพราะท่านไปคบปาปมิตรและตัวท่านเป็นปาปมิตรกับตัวท่านเองและกับคนอื่น วิธีเป็นปาปมิตรไม่ได้ยุ่งยากอะไร โลภโกรธหลงริษยาตนี อกุศลกรรมบท10ทำไว้ให้เป็นปกติ ท่าน ก็จะได้ชื่อว่าเป็นปาปมิตร ที่โหดเหี้ยมกับตัวเองที่สุดและแก่โลกด้วย เทวดาถามต่อไปว่าอะไรเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญที่ตนทำเองเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้า อันนี้เรื่องสำคัญเลยนะ จริงๆแล้วบุญเนี่ยเป็นมิตรในชาตินี้ ในชาติที่แล้วด้วย ถ้าเขาไม่เป็นมิตรในชาติที่แล้ว โยมไม่ได้มาเจอความเป็นคนแน่ๆเพราะโยมไม่มีบุญแต่เพราะโยมมีบุญเป็นมิตร เขาก็เลยพาโยมมาเกิด เป็น มนุษย์ แล้วยังพามา เจอคำสอนพระพุทธเจ้าอีกเนี่ยบุญทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้น บุญนี่เป็นสิ่งสำคัญ บุญให้พร ที่ประเสริฐสุดได้ทุกอย่าง แม้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุญเขาก็ยังให้พรได้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายอย่าไปเที่ยวขอพรอะไรที่ไหน หลวงพ่อปลดหนี้หลวงพ่อปลด สตังค์หลวงพ่อปลดโลกปลดทุกข์อะไร อย่าไปเชื่อเลย บุญเรานี่แหละปลดทุกข์ให้เราได้จริงๆ แต่ต้องเป็นบุญตามคำสอนพระพุทธเจ้านะ โดยเฉพาะ บุญที่เขาเรียกว่าโลกุตตระ กุศลกุศลก็คือบุญนั่นแหละ คือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนี่แหละ ฟังให้ดี บุญ ย่อมให้พรที่ประเสริฐได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เลิศสุดของ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายแล้ว เพราะฉะนั้น พรที่เราควร จะให้แก่ตัวเองก็คือบุญ กิริยาวัตถุ10ให้ได้ทุกวัน ทานศีล ภาวนาอปจายนามัย วิยาวัจจมัย ธรรมเทศนามัย ธรรมัสสวนามัย ปัตตา ปฏิทานามัยปัตตานุโมทนามัยและทิฏฐุชุกรรม เนี่ยคือพรอันประเสริฐที่สุด ให้ สิ่งที่ประสงค์ที่ต้องการสำเร็จได้ทุกอย่าง ทีนี้ ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าบุญ ที่ตนทำเองนะต้องตนทำเองเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้าเพราะเป็นประโยชน์เกื้อกูลในภพหน้าในภพหน้านี่ ถ้าโยม ทำบุญไว้ในภพนี้ โยมก็อธิษฐานขอให้ข้าพเจ้า ได้ไปเกิด เป็นเทวดาชั้นดุสิต จะได้ไปบำเพ็ญบารมีต่อ หรืออยากจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จะได้บำเพ็ญบารมีต่อก็ได้บุญเขาจัดการให้ได้ทั้งนั้นแหละ แล้วก็ เมื่อมาเกิดในภพหน้าแล้วก็ยัง ติดตามมาให้สิ่งที่เราปรารถนาสำเร็จได้ทุกอย่างเหมือนกัน เพราะฉะนั้น บุญที่ตนทำเองเป็นมิตรติดตามไปถึงภพหน้า จำใส่ชีวิตไปเลย มิตรที่แท้จริงสรุปแล้วมิตรที่แท้จริงคือบุญนี้เอง แล้วมิตรข้างนอก นอกชีวิตเราอะนะ ก็คือพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือบุคคลที่ แสดงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างถูกต้องนะ ไม่ได้แสดงแบบมีเล่ห์มีเหลี่ยมมีลวดลายจะให้ไปนับถือตัวเอง ว่าแน่กว่าพระพุทธเจ้าแน่กว่าพระธรรมแน่กว่าพระอริยสงฆ์ไม่ใช่นะ ต้องแสดงด้วยความเคารพด้วยความศรัทธา ด้วยความเมตตากรุณาไม่ใช่หวังว่า แสดงแล้วจะได้มานับถือตัวเองจะได้มาเป็นบริวารตัวเองเป็นลูกศิษย์ตัวเองอะไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นมิตตสูตรนี้ก็เป็นเรื่อง ที่เรา จะได้ดำเนินชีวิตไปให้ถูกว่า เราควรจะหามิตรแบบไหน มารดา เป็นมิตรในเรือนของตนทีนี้ถ้าเกิดมารดาไม่อยู่มารดาตายไปมารดาทิ้งเราไป แล้วเราจะทำยังไง ไม่ได้ยากอะไรบุญนั่นแหละเป็นมารดาที่ดีที่สุด อ้าว แล้วเกิดมีกิจธุระอะไรต่างๆไม่มีสหายไม่มีมิตรมาช่วยเหลือแล้วจะทำยังไงอ่ะ ก็บุญอีกนั่นแหละ บุญเขาช่วยเราได้ทุกกรณี ขอให้คุณ ทำบุญไว้แล้ว เชื่อมั่นเถอะ เชื่อมั่นยังไงอ่ะ ก็เชื่อว่าบุญเนี่ยให้สิ่ง ที่ประเสริฐที่เราต้องการได้ทุกอย่าง ในพระสูตรต่อไป เรียกว่าวัตถุสูตร ที่พึ่งของมนุษย์ เทวดาทูลถามว่าอะไรหนอเป็นที่พึ่งของมนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าตอบว่าบุตรเป็นที่พึ่งของมนุษย์ทั้งหลาย อ้าว ทำไมพระพุทธเจ้าตอบว่าบุตรอ่ะ อันนี้ก็เป็นที่พึ่งของชาวโลกเขา คำว่าบุตรเป็นที่พึ่งอธิบายว่าบุตรทั้งหลายชื่อว่าเป็นที่พึ่งเพราะอาจว่า ได้ปรนนิบัติในเวลาที่มารดาบิดาเป็นคนแก่ มีลูกไว้เพื่ออะไร มีลูกไว้เพื่อเมื่อเจ็บไข้ หวังเจ้าเฝ้ารักษานะ มีบุตรไว้เพื่อ เลี้ยงดูยามแก่ชรา เป็นต้นเนี่ย แต่ว่ามันไม่แน่นอนหรอก อาจจะได้ บุตร เป็นที่พึ่งก็ได้ หรือไม่ได้ก็ได้ ถ้าได้ก็ต้องได้ด้วยบุญของเราอีกนั่นแหละ นั่นก็คือเราต้องเลี้ยงดูมารดาบิดาเอาไว้ เสียก่อน ก่อนที่เราจะมีบุตรนั่นแหละ เลี้ยงดูบิดามารดาให้ดีกว่าที่ท่านเลี้ยงเรา พระพุทธเจ้าสรรเสริญเทวดาเชิญไปสวรรค์ แล้วบุตร ก็จะมา เกื้อกูลท่าน เหมือนดังที่ท่านเลี้ยงดูมารดาบิดาไว้นั่นแหละ แต่คนสมัยนี้ ไม่ค่อยคิดเรื่องนี้หรือไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ ก็คิดแต่จะให้มารดาบิดานะเลี้ยงเราให้ดีอย่างเดียวให้ทรัพย์สมบัติเราทุกอย่างแก่เรามาเลี้ยงลูกเราอีกเลี้ยงหลานอีกเลี้ยงอะไรอีกวุ่นวายนะ เพราะฉะนั้น บุตรเป็นที่พึ่ง ได้เฉพาะบุตรที่มีกตัญญูกตเวที แต่พระพุทธเจ้าก็ตอบตามความเป็นจริงของคนส่วนใหญ่ก็หวังว่าจะได้บุตรเป็นที่พึ่งของตัวเรา เทวดาทูลถามว่าอะไรหนอเป็นสหายยอดเยี่ยมในโลกนี้ เราก็อยากมีสหายที่ เป็นยอดของสหายของเพื่อน พระพุทธเจ้าตรัสว่าภรรยาเป็นสหายที่ยอดเยี่ยม อธิบายว่า ภรรยาชื่อว่าเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมเพราะเหตุที่ความลับแม้ไม่บอกคนอื่น ก็บอกแก่ภรรยาดังนี้แหละ ถือว่าสูงสุดภรรยานี่เป็นเพื่อนสูงสุด ไว้ใจที่สุดก็บอกความลับ ที่ไม่ยอมบอกคนอื่นแต่บอกให้ภรรยา อันนี้ก็หมายถึงว่าภรรยาดีนะ ภรรยาดีก็มีอยู่4อย่างภรรยา เหมือนมารดา ภรรยาเหมือนน้อง ภรรยาเหมือนเพื่อน อันนี้ก็ต้องเพื่อนดีนะ ภรรยาเหมือนคนรับใช้ แต่ถ้าท่านเอาความลับไปบอกกับภรรยาที่เป็นเหมือนเพชฌฆาต เป็นเหมือนโจรเป็นเหมือนเจ้านาย ท่านก็อาจ จะได้ความตาย ซึ่งไม่ควรจะได้ จากภรรยานั้นเขามามอบให้นะ เทวดาถามต่อว่าเหล่าสัตว์ที่มีชีวิตอยู่บนแผ่นดินอาศัยอะไรหนอเลี้ยงชีพ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเหล่าสัตว์ที่มีชีวิตอยู่บนแผ่นดิน อาศัยฝนเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตอยู่ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นนะไม่ตกเลยทั้งปี อะไรจะเกิดขึ้นแก่ชีวิต เหล่าสัตว์ทั้งหลาย ก็อยู่ไม่ได้นะแต่เพราะว่า มีฝนตกต้องตามฤดูกาลอยู่ก็เลยทำให้เหล่าสัตว์มี ชีวิตเพราะว่าฝนมันให้ชีวิต ให้ชีวิตที่ต้องมีอาหารมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมาเลี้ยงชีวิต ฝนนั่นแหละก็จะเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นชีวิต ของเหล่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ก็ต้องกตัญญูกับฝนเขาบ้าง ทำยังไงล่ะ ที่จะทำให้ฝนเขาตกต้องตามฤดูกาลก็ควร ที่จะประพฤติ มีศีลห้า สมาทานศีลห้าไตรสรณคมและเลี้ยงดูพ่อแม่ให้ดี เคารพนับถือต่อผู้ใหญ่ในตระกูล แล้วก็มีศรัทธาเชื่อ กรรมเชื่อผลกรรมเชื่อคุณพระรัตนตรัย บุญที่เราทำก็จะทำให้เทวดาคุ้มครองรักษา และก็จะทำให้ ลมฟ้าอากาศ ฝนตกต้องตามฤดูกาล ไม่วุ่นวายเหมือนกับบัดปัจจุบันนี้ ที่คนจะทำอกุศลกรรมเป็นหลัก ก็เลยเกิดวิกฤตการณ์อะไรหลายหลายหลายอย่าง แค่ฝนไม่ตกตามฤดูกาล เราก็ต้องเดือดร้อน แน่นอน เพราะอาหารจะหายาก ข้าวก็จะไม่มี พืชพันธุ์ ที่จะเลี้ยงชีวิตก็ไม่มี แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป คนมันก็จะต้องเบียดเบียนกัน มากขึ้นกว่าเดิม เป็นเรื่อง มนุษยโลกไม่ค่อยพึ่งบุญ หรือว่าไม่ค่อยพึ่งคำสอนพระพุทธเจ้านึกว่ากูแน่ แต่ความจริงอะกูแย่ กูจะแน่อะไร แน่อะไรมีแต่โลภโกรธหลงมานะถือตนยกตนทนงตนริษยาตนี มันแน่ตรงไหน ไปหลอกมดหลอกปลวก เขาอาจจะไม่เชื่อก็ได้ ว่าคุณแน่จริงๆนะคุณแย่ที่สุด เกิดเป็นมนุษย์มาแล้วไม่มี คุณธรรมของความเป็นมนุษย์เลยแค่ศีลห้ายังไม่มี เมตตาสักนิดกตัญญูสักหน่อยยังไม่มี หน่อยแน่ ออกมาอวดกาว่ากูแน่กูเก่ง กูยอดเยี่ยม ลมหายใจของคุณน่ะมันยังมีค่ากว่า ชีวิตคุณที่มีแต่กรรมชั่วอันนี้เป็นเรื่อง พิจารณาให้ดีนะ ต่อไปจะได้นำเรื่องพรอันประเสริฐสุด ที่มีเฉพาะในศาสนาพุทธนี่เท่านั้นมาแสดงต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วก็เป็นเรื่องอกิตติดาบส เขา มีชีวิต มหัศจรรย์นะ มีทรัพย์สมบัติ ก็ทอดทิ้งทรัพย์สมบัติ ไปบวชประพฤติแต่มักน้อยสันโดษนะกินอาหารนิดๆหน่อยๆใบหมากเม่านึ่งกับน้ำ แล้วเมื่อมีใครมาขอยังให้หมดนะไม่กินต่อเอาความสุขในการมีปีติโสมนัสในทานนะ ใครทำได้บ้างนะ แล้วเขาก็ขอพร สุดยอดของพรเลยนะแต่นี่ก็มีพรของพระโพธิสัตว์เช่นกันซึ่งเป็นสุดยอดของพร ที่เราควรจะให้แก่ตัวเราเอง ทำบุญทุกครั้งก็จงอธิษฐานพรแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่แล้วก็อยากจะได้พร สนองตัณหา อยากมีรูปสวยรูปหล่ออยากมีอายุยืนผิวพรรณงาม มีความสุข มีความไม่ป่วยเจ็บมีกำลัง แข็งแรงโภคทรัพย์มากมีเกียรติมียศมาก ไร้สาระที่สุดทำไมอ่ะ พรเหล่านี้มันสนองตัณหา มันไม่ได้สนองปัญญาอะไรเลย ตัณหามันวิปลาสไปเองว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ดีที่สุด มันจะดีที่สุดได้ยังไงในเมื่อเป็นอาหารของตัณหา ตัณหากลืนกินอะไรมันก็ไม่อิ่มหรอก อายุคุณจะยืนเท่าไหร่แล้วจะพอกับตัณหา นี่ก็ ยุคนี้ไม่เกิน100 ปี แค่70 ปี ก็แทบจะ ลมหายใจไม่ค่อยอยากจะเข้าไม่ค่อยอยากจะออกแล้วนะ ตราบเท่าลมหายใจสุดท้ายเนี่ย ยังจะไปไม่ถึงอยู่เลยเนี่ย แล้วมันจะมีความสุขอะไรกันนักกันหนาเอาอายุสักกี่ปี เอาให้120 ปีเอา ท่านทั้งหลาย มีอายุ120 ปีแล้วสภาพของท่านจะเป็นยังไงเนี่ย นึกไม่ออกเลยว่าท่านจะหายใจยังไงนะ120 ปีแล้วมีท่อหายใจมันไม่ควรจะมีอย่างนั้นหรอกนะ ต่อไปนี้เป็นกันหชาดก ซึ่งเป็นชาดก ที่อาตมาประทับใจนะ ชาดกแปลว่าเรื่องที่เกิดแล้วก็เรื่องที่เคยบำเพ็ญบารมีไว้แล้วและเราก็ ทำตามได้นะไม่ได้ห่วงห้ามอะไรไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าทำก็เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าเราไม่เกี่ยว เกี่ยวสิ ถ้าไม่มีบารมีแล้วจะมีพระพุทธเจ้าได้ยังไง แล้วถ้าเราไม่รู้จักบารมีไม่บำเพ็ญบารมีแล้วเรา จะตรัสรู้ธรรมได้ยังไง ไม่มีทาง อยู่ดีๆ เดินไปเดินมา แล้วจะตรัสรู้อริยสัจสี่เลย ยิ่งกว่ามนุษย์ต่างดาวยกกองทัพมาบุกโลกมนุษย์ซะอีกเลยซ้ำมันเป็นไปไม่ได้ บารมีเป็นเรื่องสำคัญ บุญบารมีเป็นพรที่ดีที่สุดที่เราควรให้แก่ชีวิต อย่าไปเที่ยวหาพรเพลินอื่นอะไรหรือไปเที่ยวหาสิ่งอื่นอะไรอีกเลย อยากจะมีสามีดีมีภรรยาดีมีลูกดีมีหลานดีมีญาติดีมีมิตรดีอะไรดีอะไรทุกอย่าง สู้มีบุญบารมีไม่ได้หรอกเชื่อเถอะ